เผยผล benchmark Smartphone รุ่น realme X7 Pro ใช้ชิปตัวท็อป MediaTek Dimensity 1000 Plus รองรับ 5G ให้ RAM 8 GB เตรียมเปิดตัว 1 กันยายนนี้ เผยผล benchmark Smartphone รุ่น Realme X7 Pro ใช้ชิปตัวท็อป MediaTek Dimensity 1000 Plus รองรับ 5G ให้ RAM 8 GB เตรียมเปิดตัว 1 กันยายนนี้ เรียกว่าช่วงนี้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่น Realme X7 เผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ทั้งภาพตัวเครื่องและสเปคเลยครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่น Realme X7 Pro ได้ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพบน benchmark ซึ่งยืนยันว่าใช้ชิป MediaTek Dimensity 1000 Plus เลยทีเดียวครับ โดยมีสมาร์ทโฟนที่มีรหัสโมเดลว่า Realme RMX 2121 ที่คาดว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่น Realme X7 Pro ได้ผ่านการทดสอบ benchmark บนแพลตฟอร์ม Geekbench 4.4.0 โดยทำคะแนน Single Core ได้ที่ 3,802 คะแนน และทำคะแนนแบบ Multi Core ได้ที่ 13,096 คะแนนครับ ให้แรมมาที่ 8 GB ใช้ชิปประมวลผล ARM MT6889Z/4ZA หรือก็คือรุ่น MediaTek Dimensity 1000 Plus ที่ตรงกับข่าวลือที่เผยออกมาก่อนหน้านี้เลยครับ โดยชิป MediaTek Dimensity 1000 Plus เป็นชิปเซ็ต 5G รุ่นท็อปที่รองรับอัตรา refresh rate ของหน้าจอสูงสุด 144 Hz ที่มีความละเอียดสูงสุด Full HD Plus และมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่าง Ultra Save ที่ช่วยประหยัดพลังงานเมื่อเชื่อมต่อสัญญาณ 5G และ Mira Engine ที่สามารถแปลงไฟล์วิดีโอทั่วไปให้เป็นมาตรฐาน HDR10 Plus ได้ด้วยครับ ส่วนสเปคอื่นๆของ Realme X7 Pro ที่ถูกเผยผ่านทางทีเซอร์และฐานข้อมูลของเทน่าไปบ้างแล้วก็คือ มีหน้าจอ OLED ขนาด 6.55 นิ้ว อัตรา refresh rate 120 Hz ความละเอียด Full HD Plus ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว มีกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์มีระบบชาร์จไว 65 วัตต์อีกด้วยครับ Smartphone Realme X7 และ Realme X7 Pro จะเปิดตัวที่ประเทศอินเดียในวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ครับ แต่จะมีราคาเท่าไหร่ และเข้าไทยเมื่อไหร่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ